การรับเป็นเงินสดเข้ามานะคะ จะมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือไม่ได้บอกว่าเป็นใครเอาเงินสดมาให้นะ
อืม
กับแบบที่สองนะคะ ก็คือบอกแหละว่าคนนี้เป็นคนเอาเงินสดมาให้ นายกนายขอนายงอ เป็นคนเอาเงินสดมาบริจาค
อืม อืม
ดังนั้นเราจะต้องมีการ ตรวจเข้าไปค่ะอาจารย์มนพว่า แหล่งอาชีพของผู้บริจาค
อืม
สอดคล้องกันไหมกับ เม็ดเงินที่นำมาบริจาค
รายได้เยอะมีเงินเหลือเฟือควรเอามาเงินบริจาคไม่ใช่คนที่ไม่ได้ทำมาหากินเลยเอามาบริจาค
สมมุติ สมมุติ สมมุตินะคะอาจารย์มานพนายกทำอาชีพเป็นคนขับรถรับจ้าง เป็นวินมอเตอร์ไซค์
อืม
เอาเงินมาให้กับมูลนิธิเอ
อืม
จำนวนสองล้านบาท ให้ออกใบอนุโมทนา
อืม
คำถามคือ นายคนนี้เนี่ย
มีเงินเหลือขนาดนั้น
ที่ขับวินมอเตอร์ไซค์เออ เอาเงินแบบมาได้ยังไงตั้งสองล้าน
อืม
ทำนองนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบแหล่งอาชีพของ ผู้บริจาคก่อนว่า
ครับ
จริงๆเป็นบัญชีม้าไหม
อื
เป็นนอมินีไหม
ม อืมอืม
นะคะ อันนี้คือกรณีที่สอง
ครับ